เองอ่านิชาฝากอะไรถึงเพื่อนๆเทคนิคบ้านค่ายที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่ครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าเรียน แล้วก็ส่งงานให้ครบด้วยค่ะ
สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับรายการเด็กเทคนิคบ้านค่ายขี้โม้นะครับ ในตอนนี้นะครับ ยังไม่มีเด็กมาให้โม้เช่นเคยนะครับ เนื่องจากว่ายังอยู่ในช่วงของการเรียนออนไลน์นะครับ วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย ปรับรูปแบบการเรียนการสอนนะครับ ให้เป็นในรูปแบบออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกสาขาวิชาทุกชั้นปีนะครับ ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่แบบนี้นะครับ อาจจะยุ่งยากสร้างปัญหาให้กับหลายๆคนบ้างนะครับ แต่ก็เพื่อให้ทุกอย่างเดินทางไปต่อได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนปรับเปลี่ยนนะครับ ทัศนคติต่อการเรียนออนไลน์ และก็เข้าเรียนส่งงานให้ครบตามเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันอีกทีเมื่อสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้มีโอกาสได้ไปดูการเรียนการสอนออนไลน์ของคุณครูเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ เพื่อให้พวกเราได้หายคิดถึงวิทยาลัยนะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
โครงงานประเภททฤษฎี เพราะว่าโครงงานประเภททฤษฎีเนี่ยมันเป็นโครงงานที่เป็นไงคะลูกและต้องอาศัยความรู้หรืออาศัยผู้เชี่ยวชาญนะคะ อย่างเช่น
เออลบสามหรือจะเรียกว่าติดหนี้เนาะเหลือหนี้สามบาทถูกต้อง เพราะว่าหนี้มันเยอะกว่าเงิน แน่นอนว่าใช้หนี้ไม่หมด
ทำได้นะ แบบวงหนังอะไรแบบนี้ เดี๋ยวว่า
ล่างนะคะผ่านวงจรผสมคลื่นความสูงนะคะเราก็จะได้ลูกคลื่นออกมาทางฝั่งด้านขวา ด้านนี้นะคะเห็นไหม ได้โอ้โหทำดีมากไหน ได้ระดับบนเครื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ระดับระดับวุฒิไหนระดับวุฒิโอเค
พัทรดนัยนะครับ มีความคิดเห็นกับการเรียนออนไลน์ยังไงครับ
สำหรับการเรียนออนไลน์นะครับ มันก็ยุ่งยากหน่อย ไหนจะเน็ตช้าบ้าง สัญญาณไม่ดีบ้าง แต่เพื่อให้มันเดินหน้าต่อไปก็ต้องสู้ๆครับ ช่วยๆกันไป
ให้ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนหน่อยครับ
ก็ ให้เพื่อนๆทุกคนสู้ๆนะครับ มีอะไรก็ช่วยๆกัน ผลักดันกันไป
อ่ะ อ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บางคนก็แก้ปัญหาด้วยการไปเรียนที่บ้านเพื่อนข้างๆกัน แชร์อินเทอร์เน็ตกันนะครับ เราต้องหาทางออกไปให้ดีที่สุดในช่วงนี้ อ่ะโอเคครับ อ่ะต่อไปเอาอีกสักคนสินะครับ อ่ะดวงฤทัยนะครับ ดวงฤทัยมีความคิดเห็นยังไงกับการเรียนออนไลน์ในช่วงนี้ครับ
ก็จะมีความ ลำบากบ้างค่ะ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนผ่านมันไปให้ได้ค่ะ
ก็ต้องพยายามอ่ะ
เพราะว่า ใช่ค่ะ ก็ไม่พยายามก็ไม่จบ
อ่าโอเคนะครับอ่า อ่ารัฐธรรมนูญครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์
มันก็ลำบากบ้างครับบางครั้งบางครั้งลำบากบ้างแต่ก็ พยายามให้ถึงที่สุดครับ เราจะผ่านมาด้วยกันครับประเทศไทยต้องชนะ ครับทุกคน
อ่าเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีอ่าความตั้งใจในการเรียนอาจจะลำบากหน่อย แต่เพื่อให้ทุกอย่างไปต่ออย่างที่เพื่อนบอกนะครับ เราก็ต้องสู้ๆกันต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองรักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็อ่าเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งเมื่อสถานการณ์มันดีขึ้นมาเรียนที่วิทยาลัยนะครับ มีอะไรให้แจ้งครูแจ้งครูที่ปรึกษาได้นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เองอ่านิชาฝากอะไรถึงเพื่อนๆเทคนิคบ้านค่ายที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่ครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าเรียน แล้วก็ส่งงานให้ครบด้วยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเนาะ
ค่ะ
อ่าอ่า ทักษิณมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆชาววิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายเกี่ยวกับเรื่องเรียนออนไลน์ไหมครับ
อยากให้ เด็กเทคนิคบ้านค่ายทุกคนเข้าเรียนออนไลน์ด้วยครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายอนามัยด้วยนะครับ
อ่าโอเคนะครับณัฐวุฒิมโป๊ะ ฝากอะไรถึง
ฝากไว้เสร็จ
เด็กๆเทคนิคบ้านค่ายครับในช่วงที่เรียน
ในช่วงที่เรียนออนไลน์
อ่าขอให้ตั้งใจเรียนกันทุกคนนะไม่เกเรครับ ให้ให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่ครับ รวมถึงผมด้วยนะ
กันนะ
ไงวะ
อ่าโอเค โอเคนะครับ ก็ให้ทุกคน เข้าเรียนนะพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครูจะตามดูวันนี้มีผู้ปกครองทักมาถามว่าใครเข้าเรียนไม่เข้าเรียนบ้าง เพราะนั้นก็ต้องรอดูแล้วแหละว่าจะเป็นยังไงนะครับ ให้ทุกคนเข้าเรียนแล้วก็มีปัญหาอะไรให้แจ้งครูได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าผมตื่นสาย ผมตื่นไม่ทัน ผมทำงานไม่ทันอะไรแบบเนี้ย โอเคไหมครับ
โอเคครับโอเคครับ
เออแล้วก็ส่งอะไรก็ไม่รู้ตาลายไปหมดแล้วเนี่ย อ่าโอเคเอาไว้แค่นี้ครับ แล้วก็ให้ทุกคน
โชคดีมีชัยครับ
นะครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
คิดถึง
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการเรียนออนไลน์นะครับ ถือว่าเป็นการเรียนที่ดีที่สุดนะครับ ฝากถึงนักเรียนด้วยนะครับ ให้เข้าเรียนตามชั่วโมงนะครับ และก็ ส่งงานให้ครบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ในช่วงนี้นะคะการเรียนออนไลน์ครูขอให้พวกเราตั้งใจเรียนส่งงานที่คุณครูเขามอบหมายให้ครบทุกรายวิชา และหวังว่าพวกเราจะได้กลับมาพบเจอกันในเร็วๆนี้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมส่งงานคุณครูแพรคนสวยนะคะ บ๊ายบาย
ในช่วงที่เรียนออนไลน์ อย่าลืมเข้าห้องเรียนและส่งงานกันด้วยนะคะ
ก็อยากให้นักเรียนทุกคนตื่นมาเรียนแต่เช้านะครับ แล้วก็ตามงานที่ยังไม่ได้ส่งด้วยนะครับเนาะจะได้เกรดดีๆกันนะครับ แล้วก็เมื่อแล้วก็มาเจอกันอีกทีเมื่อสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับ ผมมาเจอกันที่วิทยาลัยนะครับครับขอบคุณครับ
Uh, for now, online class is the best way for everybody's safety. And uh, until now, online classes are going well. And uh, we hope that the situation gets better very soon and everybody will come back to the college. Thank you.
ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นคาบสุดท้ายแล้วนะ ก็อยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย ป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะว่ามันอันตรายและใกล้ตัวมากๆนะคะ ก็อยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ระมัดระวังแล้วก็ฝากบอกผู้ปกครองด้วยค่ะ ค่ะ เจอกันคาบหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
การเรียนออนไลน์นะครับก็จะเป็นช่องทางที่ดีที่สุดในช่วงที่มีการระบาดของโควิดแล้วนะครับ อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ก็ขอให้ทุกคนพยายามตั้งใจ แล้วก็พยายามเข้าเรียนให้ได้มากที่สุดนะครับ มีปัญหาอะไรติดต่อคุณครูที่ปรึกษา คุณครูประจำวิชา แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารของทางวิทยาลัยอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นห่วงพวกเราทุกๆคนขอให้ทุกคนดูแลตัวเองในช่วงที่มีการระบาดของโควิดนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตอันใกล้นี้สถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้น แล้วเราจะกลับมาพบกันที่วิทยาลัยนะครับ วันนี้เด็กเทคนิคบ้านค่ายขี้โม้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ ตอนหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ